สวยมากเลย น้ำตกแม่เศรษฐี เออวันนี้นะครับเราจะเที่ยวใกล้ๆบ้านกันนะครับเพื่อนๆไม่ไปไกลครับวันนี้เราจะเดินทางด้วย มอเตอร์ไซค์สีน้ำเงินคันนี้นะครับเพื่อนๆเราจะไปน้ำตก แม่เศรษฐี ร่อนพิบูลกันนะครับผมพร้อมแล้วไปกันเลยครับ
บ้านฉันถึงจะเป็นบ้านนอก ฉันจะบอกว่ากาแจ่มใส
อ่า
ที่ในเมืองจึงจะสิวิไล อากาศเป็นไงใครไปแล้วต้องเพน บ้านฉันถึงจะไกลปืนเที่ยง ยามไกลเที่ยงก็ได้ยินกลองเพลง สิ่งแวดล้อมก็ไม่เน่าไม่เหม็น โคเคนยาอีไม่เคยมีมอมเมา คนบ้านนอกใจดีแสนดี คนในเมืองดีเป็นเผาเผา
โอเค เอาละฮะเพื่อนๆวันนี้ผมพาเพื่อนๆเดินทางมาถึงน้ำตกแม่เศรษฐีเรียบร้อยแล้วนะฮะ ด้านหลังน้ำตกสวยงามมากเลยเพื่อนๆที่นี่บรรยากาศค่อนข้างร่มรื่นนะฮะแล้วก็เงียบสงบนะครับผมนักท่องเที่ยวไม่เยอะนะครับเหมาะสำหรับการมาพักผ่อนนะครับผม นั่งปิกนิกแล้วก็เล่นน้ำเย็นๆได้นะครับผมแต่ว่าก็อย่าลืมดูแลความปลอดภัยของตัวเองด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆลงไปดูความสวยงามด้านล่างกันนะครับไปดูน้ำตกอันสวยงามของน้ำตกแม่เศรษฐีร่อนพิบูล กันครับไปครับ แล้ววันนี้นะฮะภาพของผมก็อาจจะไม่ได้เต็มที่นะเพื่อนๆเพราะว่าผมมากับเจ้า Google Pixel สาม เอ็กซ์ แอล เพียงเครื่องเดียวนะฮะเพราะว่าวันนี้เจ้าตัว Infinix อ่า Zero ยี่สิบของผมมัน กลับบ้านเก่านะครับวันนี้ก็เลยไปฝากเข้าศูนย์อยู่นะฮะ ก็จะได้ภาพประมาณนี้ แต่มันอาจจะสวยก็ได้เนาะเพื่อนๆเนาะ ตรงนี้นะฮะจะเป็นลานสำหรับนั่งถ่ายรูปนะครับผมชิลๆนะครับผม ก็จะมีป้ายน้ำตกแม่เศรษฐี แอดร่อนพิบูลนะฮะอยู่ตรงนี้นะครับผม ฉากด้านหลังก็จะเป็นน้ำตกนะครับผม สายน้ำไหลลงมาสวยเลยครับ แล้วก็จุดนี้นะฮะเพื่อนๆเหมือนจะเป็นจุดที่ อ่าสำหรับ เหมือนจะเป็นจุดบริการนักท่องเที่ยวนะฮะแต่ผมไม่แน่ใจหรือว่าอาจจะเป็นร้านค้านะครับที่เคยเปิด เมื่อสมัยที่มีนักท่องเที่ยวเยอะก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะแต่ว่าตอนนี้คือมันปิดนะครับผม เนื่องจากว่านักท่องเที่ยวน้อยนะครับก็เลย อาจจะปิดไปก่อนนะครับผม ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ผ่านมานะครับผมทางร่อนพิบูลนะฮะสามารถแวะมาเล่นน้ำที่น้ำตก แม่เศรษฐีที่นี่ได้นะครับบรรยากาศร่มรื่นดีทีเดียวนะฮะแล้วก็ น้ำเย็นใสสบายนะครับผมแล้วก็มีจุดเล่นน้ำหลายจุดนะครับที่สามารถลงเล่นได้นะฮะแล้วก็ เราเดินไปดูด้านบนด้านนู้นนะครับผม ไม่รู้ว่าพื้นลื่นไหมนะเพื่อนๆต้องเดินด้วยความระมัดระวังนิดนึงนะฮะ เพราะว่าทางมันค่อนข้างเป็นลักษณะที่เป็นแบบลาดเอียงลงไปแบบนี้นะฮะ
บ้านฉันถึงจะเป็นบ้านนอก ฉันจะบอกว่าอากาศแจ่มใส ที่ในเมืองถึงจะสิวิไล อากาศเป็นไงใครไปแล้วต้องเทน
สวยจังครับ
บ้านฉันถึงจะไกลปืนเที่ยง
โปรดรักษาความสะอาดนะฮะ
ยามไกลเจียงก็ได้ยินกลองเพลงสิ่งแวดล้อมก็ไม่เน่าไม่เหม็น โคเคนยาอีไม่เคยมีมอมเมา คนบ้านนอกใจดีแสนดี
แล้วก็จะมีจุดที่แบบว่าสามารถเล่นน้ำได้นะครับเพื่อนๆด้านบนก็จะมีเป็นชั้นน้ำตกนะครับลงมาลดหลั่นลงมาเป็นชั้นๆชั้นๆชั้นๆนะฮะ
เผาเผา
แต่ไม่รู้ว่าผมจะพาเพื่อนๆขึ้นไปดูได้ไหมนะเพราะว่าทางขึ้นมัน ค่อนข้างลำบากนิดนึงนะฮะเพื่อนๆอ่า มีความลื่นนะ ต้องเดินด้วยความระวังจริงๆนะเพื่อนๆ
กันเป็นปีก็ไม่มีเหือตา
ตรงนี้ก็จะมีบันไดนะฮะสามารถไต่ขึ้นไปได้นะครับเพื่อนๆ น้ำใสมากเลยละฮะ ไม่รู้ว่าจะสามารถเล่นน้ำได้ไหมนะเพื่อนๆถ้าเล่นได้ผมก็จะพาเพื่อนๆเล่นนะฮะ สักหน่อยนึง แล้วเราค่อยเดินทางกลับ ว้าว สุดยอด สวยมากเลย น้ำตกแม่เศรษฐี บนนู้นยิ่งสวยนะฮะเพื่อนๆ สวยมากเลยนะฮะแต่ว่าผมคงไม่พาเพื่อนๆขึ้นไปถึงข้างบนนะฮะเพราะว่ากลัวว่าจะอันตรายไปหน่อยนะฮะเพราะว่าดูหินมันค่อนข้างลื่นนะฮะเพื่อนๆ เหมือนไม่ไม่ค่อยมีใครเข้ามาเที่ยวที่นี่เลยนะฮะเป็น เป็นวันที่ผมมาที่นี่แล้วดูบรรยากาศแบบว่า เงียบมากๆเลยล่ะฮะเพื่อนๆ ขออนุญาตนะครับ ชึบ จะพยายามเดินขึ้นไปเก็บบรรยากาศสวยๆให้เพื่อนๆได้เห็นนะฮะ เผื่อเพื่อนๆมีโอกาสอยากจะมานะครับมาเยือนสถานที่แห่งนี้ก็ อยากให้มานะครับมาชมความสวยงามของธรรมชาติน้ำตกแม่เศรษฐีสวยมากเลยเพื่อนๆได้มาไม่เสียเที่ยวแน่นอนนะฮะ เหมาะแก่การมาพักผ่อนนะครับกับครอบครัวนะฮะสามารถเล่นน้ำได้ในจุดที่น้ำมีความตื้นนะฮะเพื่อนๆ
คนบ้านนอกใจดีแสนดี คนในเมืองดีเป็นเผ่าเผ่า เผ่าคนรวยเขาก็อุ้มแต่เผาเขา อยากจนอย่างเราเขาไม่เคยหวังดี บ้านฉันถึงจะจนแทบสลบ ดูสงบและวุ่นวายไม่มี เรื่องทิวทัศน์ไม่ต้องจัดแสงสี ดูกันเป็นปีก็ไม่มีเบื่อตา
เอาละครับเพื่อนๆทุกๆคนนะฮะวันนี้ผม ก็ได้พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศน้ำตกแม่เศรษฐีสมดั่งใจที่ต้องการแล้วนะฮะในวันนี้หลังจากที่ อยากมามาตั้งนานแล้วนะฮะแต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้มาจริงๆสักทีวันนี้ได้มาแล้วนะฮะที่นี่สวยงามแล้วก็สงบเงียบนะครับผมแล้วก็ น่ามาเล่นน้ำนะครับน่ามาพักผ่อนจริงๆนะครับผมก็ขอเชิญเพื่อนๆทุกๆคนนะฮะที่ผ่านไปผ่านมาทางอ่าร่อนพิบูลนะฮะ ผ่านมาเส้นทางนี้ก็สามารถแวะมา พักผ่อนหย่อนใจได้นะฮะมีร้านอาหารอยู่ด้านหน้านะครับ ด้านนู้นนะครับ แล้วก็มีลานให้ทุกคนได้นั่งพักผ่อน แล้วก็มีจุดให้ทุกคนได้เล่นน้ำกัน อย่างมีความสุขแน่นอนนะฮะ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆกลับแล้วล่ะนะครับผมเพราะว่ากลัวว่าฝนจะตกนะฮะเพื่อนๆธรรมชาติสวยงามเสมออย่างที่ผมบอกไว้นะครับผม มีโอกาสก็อย่าลืมไปเยี่ยมเยียนธรรมชาติ แล้วก็ช่วยกันดูแลรักษาธรรมชาติของเราไว้ให้อยู่กับเราให้ได้นานที่สุดนะครับ แล้วเราก็จะอยู่กับธรรมชาติอย่างมีความสุขนั่นเองนะฮะ คลิปนี้ผมจะต้องไปแล้วนะฮะเพื่อนๆที่ชอบเที่ยว แบบเรื่อยเปื่อยแบบนี้นะฮะก็อย่าลืมกด ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมสำหรับคลิปต่อๆไปด้วยนะฮะคลิปหน้าผมจะพาไปเรื่อยเปื่อยที่ไหนนั้น ก็คอยดูกันแล้วกันนะฮะ คลิปนี้ไปก่อนขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ สวัสดีครับ